ไอ้เตี้ยป่วนคือล้างบาป ใครตอนนี้นะผมก็เล่นตัวไอ้เตี้ยนะนี่นะครับไอ้เตี้ยผีนะผมก็จะเอามาแกล้งคืนล้างบาปนะครับถล่มคืนล้างบาปเลยนะครับไอ้พวกดื้อๆนี่ไป มาลุยกันต่อครับทุกคนลุยกันต่อจังหวะนี้ นี่ดำดินเหรอดำดินก็มาดำดินมา โอ้โดนรถเบียดว่ะทุกคน มา ใครอยากเจอไอ้เตี้ยผม <laughs> มา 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 ไอ้เตี้ยผีเจอไอ้เตี้ยผีเจอไอ้เตี้ยผี มา มา เจอผมเจอผม ไอ้เตี้ยไถ <laughs> มาเลยมาดิ มาดิ เจอเรื่อยเจอเรื่อยพิฆาตเจอเรื่อยพิฆาต เจอเรื่อยพิฆาต <laughs> ให้ทุกคนกลายเป็นไอ้เตี้ยทุกคน ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยคือล้างบาปอ่ะ <laughs> มา มา ไอ้เตี้ยป่วนไอ้เตี้ยป่วน ไอ้เตี้ยป่วนคือล้างบาปทุกคน ไอ้เตี้ยป่วนคือล้างบาป ใครไม่ใช่ไอ้เตี้ยนะเฮ้ยพวกเดียวกัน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 ไอ้เตี้ยพวกเดียวกัน นี่เจอไอ้เตี้ยผม